สวัสดีครับผมเจอของแปลกอีกอย่างหนึ่งที่ ขอนแก่น Night Market
ทับทิมกรอบชาววังจ้า
อ๋อเหรอครับ ตรงนี้ครับ
สดๆเลยนะจ๊ะ
ทับทิมกรอบชาววัง
ทำจากข้าวสดๆเลยนะจ๊ะถ้วยละ20 บาทจ้ะเชิญเลยค่ะ
แล้วก็ไอติมทอดครับ ทับทิมกรอบร้านเดียวกันหรือเปล่า
อันนี้กันค่ะทับทิมกรอบชาววังค่ะอุ้ยแม่ค้าก็สวยยกโป้อย่างนี้เลยกด่ไลค์
อ๋อ ใช เอาแนะนำหน่อยครับ ผมเห็นทำขมักเขม้นมากเลยนี่คืออะไรเอ่ย
อันนี้ไอติมผัดจากของลูกชายค่ะ
ไอติมผัด Fried ice cream อ๋อนะครับ
ไฟไอศครีมค่ะ very good
เออ very good ครับ
ทานแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ
ไปดูวิธีการทำหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะเชิญ
เออ
ชาเขียวก็อร่อยครับ
เอาเป็นโยเกิร์ตกับอะไร
โยเกิร์ตใส่ลิ้นจี่เหรอครับ
กับลิ้นจี่
โอเคครับนมข้น
โอ้อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมพี่
เสร็จแล้วครับผม
อ๋อราดด้วยอะไรครับ
มีนมข้นช็อกโกแลตคาราเมลสตรอเบอรี่ครับผม
อ๋อนมข้น
เอาละครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้วถ้วยนี้กี่บาทครับ
อ่า ชาเขียวลิ้นจี่
เดี๋ยวแม่ถือให้แม่
อ่ะให้แม่เดี๋ยวให้ชิมโชว์หน่อยกินโชว์พี่หน่อยคำนึง ไม่แย่งพี่ไม่แย่งไม่แย่ง
เอากินให้โชว์หน่อย
กินให้โชว์หน่อยคำเดียว
กินให้โชว์หน่อย
แล้วบอกว่าอร่อยหรือเปล่า อยากรู้ว่าของจริงอร่อยไหม
หักเลยเลย ไหนคนเก่งไหนคนเก่งเลยเลย
เอออ่ะอ่ะอ่ะกินกินโชว์หน่อยคำเดียวคำเดียว
กินเอาโชว์ เอากินโชว์พี่ก็หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเขินไม่เขินหรอกโอ้เก่ง
เออไม่เกินหรอก
เอากินเอากินโชว์
อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเร็วเอากินตักดีดิ
เอายังไม่ตักเลย
เอาตักตักยังไง
เออตักตักตัก
อร่อยไหม
อ่ะแม่อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อื
พูดด้วยสิอร่อยค่ะบอก
ม อ๋อเนี่ยครับ ของจริงครับตรงนี้ <laughs> ขอบคุณนะครับ แล้วก็อีกรสหนึ่งเป็น
บาทจ้ะกลับบ้านเดินทานได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ชาเขียวลิ้นจี่ครับอ๋อลิ้นจี่ Green tea with ลิ้นจี่ Fried ice cream
ตัวนี้ช็อกโกแลตลิ้นจี่ครับ
ใช่ใช่ใช่ช็อกโกแลตลิ้นจี่อันนี้ชาเขียวดิช็อกโกแลต
โอเคครับ
อ๋อช็อกโกแลตลิ้นจี่
นี่ไง ไอติมหนึ่งรสมันต้องสั่งเป็นแบบ
ราดอะไรดีครับผมนมข้นช็อกโกแลตคาราเมลสตรอเบอรี่ครับผม
สตรอเบอรี่ก็ได้
สตรอเบอรี่ครับผม เพิ่มวิปครีมด้วยไหมครับ ไม่นะครับเป็น39 บาทครับผม
เสียบเลยใช่ไหม
ครับวางไว้เลยดีกว่าครับ ราดเป็นอะไรนะครับ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะครับ
ขอบคุณครับ
39 บาทครับผม
39 บาท
นี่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 
นี่ครับผมจะชิมครับนี่ครับ จ่ายตรงนี้ฮะ
ได้ครับ
โอเคครับผมจะชิมครับ
11
น้องคนเมื่อกี้ชิมไม่สะใจครับ ผมจะชิมเองครับ อื้อหือสุดยอดครับ Very good dessert at Khon Kaen Thailand อันนี้เคยมาชิมได้ยัง อร่อยไหม สุดยอดครับ แนะนำครับ Fried ice cream ไอมันเนี่ยเหรอพี่
ไอซ์มาเนี่ยครับ
อ่ะพี่พูด
แบรนด์ครับ
แนะนำสักสั้น
แนะนำยังไงดีล่ะ
ๆ ก็เชิญชวน
อ๋อเชิญชวนนะครับ มาชิมได้ครับไอติมผัดตลาดโต้รุ่งขอนแก่นครับ หรือมีอีกที่หนึ่งนะครับ ในตลาดต้นตาลครับจังหวัดขอนแก่น หรือติดตามได้ทั่วประเทศไทยครับ เป็นแฟรนไชส์ของแบรนด์คนไทยเองครับ
Okay, they also have at ต้นตาล Market. Thanks for watching.